ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีพิจิก ช่วงวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการงาน การงานดีค่ะ ธุรกิจสำเร็จ เจริญมั่งคั่ง กำไรถือว่าดีนะคะ อาจจะมีการลงทุนจำนวนมาก ดังนั้นเราควรจะวางแผนรายจ่ายให้ดีๆ มีแนวโน้มค่ะที่จะจ่ายมากพอสมควรนะคะ อันไหนพอประหยัดได้ควรประหยัดค่ะ เพราะอาจจะนำปัญหามาให้ทีหลังได้ บางคนนะคะเปิดทำธุรกิจส่วนตัว เป็นช่วงที่อาจจะสนใจโปรเจกต์หลายอย่าง เราควรจะรีบเลือกนะคะ ทำโครงการที่ดีที่จะทำเงิน ระวังอย่างเดียวคือระวังเลือกผิดอาจสูญเงินได้นะคะ สำหรับดวงการเงินค่ะ ต่อไปการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดก็จะมีทางออก ช้าหน่อยค่ะ แต่จะได้เงินที่รอคอย ได้รับการประกาศตัดสินยุติธรรมนะคะ มันทำดีไว้นะคะ ผลบุญของท่านจะช่วยหนุนนำนะคะ ให้การเงินของท่านผ่านพ้นไปได้ ช่วงนี้รายจ่ายยังติดพันค่ะ ไม่ควรสร้างหนี้นะคะ หรือไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด เพราะว่ามันจะพัวพันระยะยาว อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ด้านดีๆ โชคช่วยแบบฉิวเฉียดเลยค่ะ บุญสะสมจะหนุนนำให้มีโชคดีมีลาภด้วยนะคะ ดวงความรักคนโสดจะโสดต่อไปหรือมีรักใหม่อยู่ที่ตัวเรานะคะ อยากมีรักก็ต้องออกไปหาพบปะผู้คนใหม่ๆบ้าง ช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดีอารมณ์ขันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาเราได้เยอะพอสมควรนะคะ คนมีคู่รักจะดีค่ะ ถ้าวาจานุ่มนวลนะคะ ชวนให้อารมณ์ดีนะคะ มีแบบ อารมณ์แบบโรแมนติกบ้างนะคะ คู่ของเราเนี่ยจะได้แบบหวานชื่นนะคะ ไม่แบบน่าเบื่อหน่ายนะคะ สำหรับดวงสุขภาพ หมั่นดูแลจิตใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ควรจะเลิกคิดมากเลิกเครียดนะคะ คุยกับคนที่มีความเมตตาเราจะได้แง่คิดหลายๆอย่าง เขาจะให้คำปรึกษาที่ดีและสุขภาพจิต สุขภาพกายของเราก็จะดีขึ้นด้วย ข้อควรระวังนะคะ สำคัญที่ ควรมีความยืดหยุ่นหนักเบานะคะ เหมาะกับสถานการณ์ ไม่ควรแข็งกร้าวหรือแตกร้าวเกินไปนะคะ อ่อนได้ก็ดีนะคะ แข็งมากไปเนี่ยอาจจะนำปัญหามาให้ท่านได้ เคล็ดลับการเสริมดวงหมั่นปฏิบัติธรรม ทำบุญแผ่เมตตานะคะ ให้ตนเองแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร เมตตาให้อภัยต่อตนเองและผู้อื่น จิตใจจะได้เบิกบานเข้มแข็งขึ้น ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์นะคะ บริจาคให้ผู้ยากไร้บ้างจะดีมากๆ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์1ครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ